ขอพูดอีกงั้นการกราบพระพุทธรูปที่เราตั้งอยู่ที่ห้องพระที่บ้านเราก็ไม่สมควรจะกราบเพราะมันถือเป็นก้อนดิน
อือฮึ
ถือเป็นไม่ได้เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระธรรมไม่ได้เป็นพระวินัย
อ่าฮะ
ถูกต้องไหมครับเพื่อถ้าเราต้องการบรรลุมรรคผลนิพพานเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง
อ่าฮะ
ไม่เป็น
อ่าฮะ
ไม่ทราบเข้าใจถูกไหมครับ
คืออย่างนี้ต้องค่อยๆพิจารณาไปทีละเรื่อง พระศาสดาบัญญัติการกราบการไหว้นะ ถูกต้องไหม นะบุคคลควรไหว้คือใคร ใครคือบุคคลควรไหว้ของภิกขุสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุผู้แก่กว่านะบัญญัติการอัญชลีการอภิวาทกราบและไหว้นะ ทราบอันนี้ก่อน แล้วพระพุทธเจ้าเคารพใครพระเจ้าเคารพพระธรรม พระสงฆ์เคารพพระเจ้าพระเจ้าเคารพพระธรรม นะ ไปดูพระสูตรที่ พระเจ้าอนุญาตให้ทำ สถูปหรือเจดีย์ได้นะกับบุคคลสี่พวกนะ สัมมาสัมพุทธะพระปัจเจกนะตถาคตาสาวโก แล้วก็พระเจ้าจักรพรรดิ แล้วสถูปเป็นรูปร่างไงไม่รู้เหมือนกัน นะ ผู้ใดแล้วก็บอกเหตุผลในการสร้างสถูปสำหรับสี่บุคคลนี้ว่า พระองค์บอกมีเหตุผลอะไร เพราะบุคคลใดเนี่ยเข้าไปถึงสถูปของสี่บุคคลนี้แล้วเนี่ย จิตจะเลื่อมใสจะเกิดปิติเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ ทีนี้มาดูการกราบไหว้ตรงนี้เนี่ย ความเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันหมายถึงว่าหนึ่งผู้เจ้าเรียกว่าการปลุกเสก เราปั้นอันนี้มานะ แล้วเราก็ปลุกเสก ขอให้นี่จงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไล่มนต์ไปใหญ่เลย นี่เดรัจฉานวิชา เข้าใจไหม ดังนั้นถ้าเรามีภาพพระพุทธเจ้ามีรูปปั้น แล้วเราไม่ได้คิดว่าสิ่งนั้นเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์ เรากราบเพื่อการระลึกถึง หรือเราไม่มีเลยเราก็ยังมีการกราบเพื่อการระลึกถึง ท้าวสักกาเทวราชเดินลงมาจากปราสาท ประนมมือไหว้ทั้งสี่ทิศ ไม่ได้มีรูปปั้นอะไรไหว้ไปรอบเลย มาตาลีเทพบุตรถามท้าวสักกะไหว้ใคร นะท้าวสักกะบอกว่าไหว้ มนุษย์ผู้มีศีลอุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไหว้พระเสขะอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นจะมีหรือไม่มี ถ้าโยมไหว้โดยเจตนาที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะพระองค์ ทำไมต้องไหว้ พระองค์เป็นผู้มีอุปการะมาก นะ การเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้เจ้าก็มีบัญญัติอีกนะ ควรเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้มีศีลเสมอกัน นะ การพูดของเราจะเป็นไปกันได้ ถ้าศีลไม่เสมอกันการพูดของเราจะขัดแย้งกันเป็นไปกันไม่ได้ แต่การเข้าไปเกี่ยวข้องไปคบกับบุคคลผู้มีศีลมากกว่า ต้องทำอัญชลีหรืออภิวาทก่อน เห็นไหม เพราะนั้นเราระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์มีทั้งศีลมากกว่าเป็นผู้มีอุปการะมาก ด้วยการให้เรารู้อริยสัจสี่ นะเข้าถึงอมตะธรรมคือความไม่ตาย ไม่มีอุปการะใดยิ่งไปกว่าอุปการะนี้ การอุปการะด้วยทรัพย์สินเงินทองนะจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชยังไม่เลิศเท่า นะ การรู้ให้เขารู้อริยสัจสี่ถือว่าเลิศที่สุด ดังนั้นพระองค์เป็นบุคคลผู้สมควรไหว้สมควรกราบ นะ จะมีสัญลักษณ์หรือไม่มีก็ตามเราก็ยังกราบได้ นะ ในห้องนี้สมมุติไม่มีอะไรเลยเราก็ยังมีการกราบ และขณะที่โยมกราบคนที่ไม่รู้ความเห็นว่าโยมกราบกราบกำแพงมั้งเนี่ย ใช่ไหม สงสัยกำแพงศักดิ์สิทธิ์ เพราะเขามีมิจฉาทิฏฐิเขาไปยึดในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าโยมไปนำพาของถึงความเห็นและคำพูดของเขาโยมไปทุบกำแพงทิ้ง เหลือแต่อากาศว่างๆโยมกราบไป เจอข้อหากราบทิศอีก นะ ไหว้ความว่างมั้งไหว้อากาศบูชาทิศเคารพทิศ ซึ่งสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมีการเคารพทิศอยู่และถามพระเจ้าว่าพระองค์เคารพทิศอย่างไรพระองค์ก็บัญญัติเรื่องทิศหกคือหน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูกลูกต่อพ่อแม่นายต่อบ่าวบ่าวต่อนายสามีต่อภรรยาภรรยาต่อสามีนี่คือทิศหกเห็นไหม นั้น ถ้า มีอยู่ ก็มีไปหรือจะเอาออกไปก็ได้ นะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องขวนขวายให้มี นะถ้ามีแล้วนะอยากจะมีหรืออยากจะออกไปก็แล้วแต่ แต่ถ้ายังไม่ได้เอาออกไป ก็จะต้องมีเหตุผล ในการที่จะเกี่ยวข้อง ว่าอย่าไปคิดว่าเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์อย่าไปบนบานขออ้อนวอนนะหรือคิดว่านั่นโน่นนี่แล้วจะส่งผลดลบันดาลอะไร นะซึ่งเป็นเหตุให้เราต้องสอนลูกด้วยสอนหลานด้วย ลูกหลานเห็นเรากราบทุกคืน นะ แรกๆก็คงไม่เป็นไร เราก็สอนลูกเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลูกเข้าใจ ลืมสอนหลานลืมสอนเหลนลืมสอนโหลนนะ รุ่นเหลนโหลนก็เริ่มเห็นนะโอ้ พ่อแม่ปู่ทวดกราบทุกคนต้องศักดิ์สิทธิ์แน่เลยวันดีคืนดีเหลนโหลนก็มากราบขออ้อนวอนนะ เนี่ย ความผิดเพี้ยนมันก็จะเริ่มเกิดทีละนิดทีละนิดใช่ไหม เพราะนั้นพระเจ้าน่าจะเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้จึงไม่บัญญัติสิ่งเหล่านี้ไว้ใช่ไหม ไปดูพระสูตรอีกสิ่งใดที่พระองค์ไม่พูดพระองค์ไม่บัญญัติ นั่นคืออะไร สิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน พระองค์จะไม่พูดเอาไว้นะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระธาตุ เรื่องรูปปั้นรูปหล่ออะไรต่างๆเหล่านี้ พระองค์พูดไว้ไหม ไม่พูด เงียบนะ มันซุ่มเสียงนะ ไอ้แหม มันพูดยากนะ อย่างที่เหตุผลที่ประกอบมาให้ทั้งหมดเนี่ยนะ ให้เราก็ใช้การพิจารณาดีๆนะ